สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ถนน บางกรวยไทรน้อยนะครับเพื่อนๆหน้าปากซอยวัดบางกลาง จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ครับมีร้านเด็ดนะครับ ป้าเล็กอาหารตามสั่งนะครับกับชายสี่บะหมี่เกี๊ยว ร้านนี้นะครับอร่อยไม่เหมือนใคร ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเหมือนกันนะครับแต่ความอร่อย ต่างกันครับเพื่อนๆและวัตถุดิบ ให้อย่างเยอะร้านนี้คือทั้งหมูทั้งเส้นให้เยอะมาก แล้วก็อาหารตามสั่งป้าเละนะครับ ชามใหญ่ๆทั้งข้าวทั้งกับ ให้เยอะมาก เป็นขวัญใจมหาชนนะครับเปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับไปจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มของทุกวันครับเพื่อนๆ ก็สำหรับร้านชัยสี่บะหมี่เกี๊ยวสาขานี้นะครับรับ คนละครึ่งด้วยนะครับ ร้านนี้นะครับมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นใส่พริกเผาและนมโหข้นๆหอมๆเผ็ดๆอร่อยมาก นี่ครับดูตัวหมูแดงนะครับหมูแดงร้านนี้ผมอย่างชอบเลยนะครับ แต่ละเส้นเนี่ยเลือกมาแบบติดมันอย่างฉ่ำครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับหั่นให้ชิ้นหนาๆชิ้นใหญ่ๆสะใจกินสาขาไหนก็ไม่เหมือนร้านนี้นะครับ มีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ บะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสและน้ำข้นนะครับเพื่อนๆมีน้ำบริการฟรีนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ทั้งสองร้านนะครับมีน้ำบริการฟรีทั้งสองร้านนะครับสามารถตักฟรีได้เลยครับ ระหว่างรออาหารนะครับก็ทานน้ำเย็นๆชื่นใจรอก่อนเลยนะครับแล้วก็มีนี่ครับเพื่อนๆแคบหมูแบบติด เขาเรียกอะไรอ่ะแคบหมูติดมันนะครับเพื่อนๆนี่ครับร้านนี้ทอดเองนะครับเพื่อนๆของสดใหม่ทุกวันแน่นอนและกรอบ กรอบแบบหูดับอะครับเพื่อนๆกรอบอร่อยมากไม่กรอบแข็งนะกรอบแบบฟูๆกรุบๆอะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นแบบ แคบหมูติดมัน ยิ่งมีติดเนื้อหน่อยๆนะโคตรอร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับ ถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านที่ชอบทาน กากหมูเจียวแบบนี้ร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่ครับวางไว้ให้เป็นตะกร้าเลย มาแล้วครับเพื่อนๆผมสั่งมาเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับ บะหมี่เกี๊ยวแห้งน้ำซุปเขาจะแยกให้ต่างหากครับร้านนี้ นี่ครับดูเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆระดับภัตตาคาร ตัวเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อเกี๊ยวซ่าเลยนะครับ ตัวใหญ่มากและไส้เป็นไส้หมูสับหมักปรุงรสสูตรเด็ดของทางร้าน นี่ครับ แล้วก็จะมีซอสหมูแดงราดให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัว กากหมูกระเทียมเจียวมาเป็นแบบนี้ อื้อหือ เนี่ยถึงได้บอกว่า ทานที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนร้านนี้สาขานี้นะครับ แม้จะเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเหมือนกันนะครับ คือเส้นบะหมี่น้ำซุปเขามีสูตรเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวการทำหมูแดง การทำหมูกรอบเนี่ยเขาจะสอนมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะพลิกแพลงทำให้อาหารน่ากิน เนี่ยครับเพื่อนๆ ความอร่อยความน่ากินมันต่างกันครับ ร้านนี้นะครับ ผม ทานแบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ น้ำซอสหมูแดงเขาคือแบบ หอมหวานมันเค็มครบรสอยู่แล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วเส้นบะหมี่ของบะหมี่ชายสี่เนี่ยคือเส้นเขาจะออกใหญ่ๆ มันจะหนึบๆกรึบๆอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วร้านไหนลวกได้ดีนะ โอ้โห สุดฟินนะครับเพื่อนๆ ซูดอย่างมันครับ บะหมี่ประมาณก้อนครึ่งหรือสองก้อนเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ และเกี๊ยวให้มาเยอะแบบฉ่ำๆ ราคาธรรมดาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ พิเศษหกสิบบาท เพิ่มบะหมี่ก้อนละห้าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ อยู่ปากซอยวัดบางกลาง ถนนบางกรวยไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ มาหาง่าย นี่ครับ ดูหมูครับ หมูเป็นแบบ ติดมัน ถูกใจสายกินสายแดกอย่างผมเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็ใส่พริกป่นกับถั่วหน่อยนะครับเพื่อนๆ กินบะหมี่แห้งนะครับ ก็ต้องมีพริกป่นกับถั่วนะครับ มันเข้ากันครับเพื่อนๆ เพิ่มความมัน เพิ่มความเผ็ดกันหน่อย นี่ครับ เส้นบะหมี่ดีมาก ซูดมันมาก และหอมครับเพื่อนๆ เส้นหอมๆเนี่ยเวลาซูดมันจะได้ความหอม อื้อหือ มันสดชื่นครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่นี่ครับ ตัวแคบหมูของเราลงไปคลุกเคล้ากับก้นชาม อย่างเด็ด นี่ครับ หมูแดงดีมากๆครับ นุ่มลิ้นมากครับเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องเทศเข้าเนื้อ นี่ครับ ตัวแคบหมูนี่ครับ แบบติดเนื้อแบบนี้ อื้อหือ กรอบอร่อย คลุกกับก้นชามอย่างเด็ด ซอสหมูแดง ครบรส พริกป่นถั่วคั่ว โอ้โห มันละมุนจริงๆครับเพื่อนๆ มันอร่อยแบบครบเครื่องจริงๆครับ ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวสาขานี้ รับคนละครึ่งด้วยนะครับ รีบมาใช้กันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แล้วดูตัวเกี๊ยวตัวใหญ่มาก ร้านนี้นะครับ ผมชอบทานเกี๊ยวมากๆนะครับ ก็ต้องเบิ้ลกลับบ้านมาเป็นเกี๊ยวแบบนี้ครับเพื่อนๆ เกี๊ยวพิเศษกลับบ้านนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เราสามารถบอกได้นะครับว่าเอาอะไรมั่งนะครับ ผมเอามาเป็นแบบรวมมิตรเลยครับ ทั้งหมูกรอบหมูแดงนะครับ ห่อนี้ก็แค่ หกสิบ บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆดูครับ เกี๊ยวตัวใหญ่อร่อยแบบฉ่ำๆอร่อยแบบสับๆอร่อยเวอร์ แป้งเกี๊ยวนะครับ รสชาติเขาดีอยู่แล้วนะครับ มันจะกรุบๆหนึบๆนะครับเพื่อนๆ แล้วมาเจอไส้แบบนี้ ไส้หมูสับหมักปรุงรส หอมอร่อย นี่ครับ แล้วดูตัวหมูกรอบครับเพื่อนๆนี่ครับ หมูกรอบร้านนี้ก็คือสับมาแบบ ไม่ยั้งเลยนะครับ ชิ้นหนาๆคำโตๆสะใจมากครับเพื่อนๆ แล้วหนังฟูๆแบบนี้นี่ครับ มัน มันสวยๆ เนื้อแน่นๆ นี่ครับ แล้วดูตัวหมูแดงติดมันแบบนี้ อื้อหือ อร่อยครบเครื่องตาม แบบฉบับบะหมี่เกี๊ยว ป๊อกป๊อกป๊อกเลยครับเพื่อนๆ มากันอีกหนึ่งร้านนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยครับเพื่อนๆ เด็ดเหมือนกันครับ ร้านนี้อาหารตามสั่งป้าเล็ก หนักพุงสบายกระเป๋าอิ่มอร่อยมาก แล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ ร้านนี้ สำหรับ จานนี้นะครับ สั่งมาเป็นหมูกรอบผัดพริกนะครับ แล้วก็ไข่เจียวนะครับเพื่อนๆ ราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาท ให้ทั้งข้าวทั้งกับเยอะมาก เพิ่มไข่อีก สิบ บาทนะครับ เป็น หกสิบ บาท นี่ครับ ถ้าสั่งมาเป็นผัดพริกแกงแบบนี้เขาจะใส่ถั่วมาให้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการถั่วนะครับ ให้บอกป้าเล็กนะครับว่า เอาแบบไม่ใส่ผัก แจ่มแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ครับ จานใหญ่ไซส์ยักษ์ หกสิบ บาทได้ขนาดนี้ อิ่มคุ้มๆ จุกๆ จุใจแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วหมูกรอบคือแบบ อร่อยมีรสชาติในตัวของหมูกรอบอยู่แล้วนะครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ นี่ครับแจ่มๆเลยครับ ข้าวนะครับ ร้านนี้ก็เป็นข้าวหอมนะครับ หนึบๆอยู่แล้วครับเพื่อนๆ ใช้วัตถุดิบทุกอย่างคือดีงามมากๆ ทั้งเมนูอาหารทะเลนะครับ ปลาหมึกกุ้งเนี่ย สดๆใหม่ๆครับ ร้านนี้ ของอร่อยสดใหม่นะครับ แล้วก็ราคาเบาๆ หนักพุงสบายกระเป๋าอิ่มแบบจุกๆ แน่นๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ไข่เจียวก็ทอดได้ฟูได้กรอบอร่อยจริงๆ ครบเครื่องมากๆครับ แล้วราคาแค่นี้บาท แค่ หกสิบ บาทเท่านั้น อื้อหือ ไข่เจียวคือแบบแปลกนะครับ ไข่เจียวเนี่ยเวลาเจียวเองนะครับ มันไม่อร่อยเหมือนกับ ไปสั่งเขากินนะครับเพื่อนๆ หรือว่าเราเจียวเนี่ยมันแบบระวังนู่นระวังนี่นะ เนี่ยเขาเจียวแบบน้ำมันร้อนๆฉ่ำๆนะครับ ลงไปแล้วมันฟู ขอบๆกรอบๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตรงกลางจะแบบนุ่มๆ อื้อหือ มันมี มีชั้นความอร่อยครับ นี่ครับดูตัวหมูกรอบ มันฉ่ำๆหนังฉ่ำๆเคี้ยวแล้วมันกรุบกรุบนะครับ แล้วก็รสชาติพริกแกงหอมมากๆครับเพื่อนๆ แล้วก็มากันอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็เป็นผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูสับนะครับ นี่ครับ ผัดกะเพราหมูสับแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยไข่เจียวฟูเหมือนเดิม อร่อยกับต้องเบิ้ลนะครับ ไข่เจียวฟูดูครับเพื่อนๆ สิบบาท ฟองใหญ่มาก คุ้มค่าคุ้มราคาเวอร์ครับ ทั้งข้าวทั้งกับคือให้เยอะมากๆครับเพื่อนๆ และอันนี้นะครับ ผมเอาตัวแคบหมูของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาใส่ โอ้โห เข้ากันสุดๆ ดูครับเพื่อนๆ ให้อย่างเยอะ ห้าสิบบาทให้ขนาดนี้ เนี่ยครับเพื่อนๆ เหมือนขายเอาแบบ ขาดทุนไม่ว่านะครับ แต่เสียหน้าไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่คนนนท์จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ใจดี กลัวคนกินไม่อิ่มนะครับ กลัวเสียชื่อมากกว่านะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ขายเขาเรียกอะไรนะ ขายเอาหน้าตาครับเพื่อนๆ อร่อยจริงแล้วดูให้เยอะ ทั้งข้าวทั้งกับให้เต็มชามเลยนะครับ ไม่พอขอเพิ่มได้อีกต่างหาก แล้วดูนี่ครับ ไข่เจียว อื้อหือ มาทุกที สั่งทุกที ยิ่งเป็นไข่เจียวกุ้งนะครับ หรือไข่เจียวหมูสับ อร่อยยกนิ้วครับเพื่อนๆ สองนิ้วโป้งนะครับ อร่อยมาก ไข่เจียว นี่ครับ กินกับแคบหมูอย่างเด็ด ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ผมทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทานอาหารสไตล์แบบนี้นะครับ แบบชาวบ้านชาวบ้านทำมาขายนะครับ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไปณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อน สวัสดีครับ